มะม่วงเบา ภาคใต้ ตอนนี้มีทุกภาคพี่น้อง เชื้อรา ห้ามเก็บมะม่วง <laughs> มันอยู่ใต้ทางเนาะพี่น้อง ติดทาง คนก็เลยเก็บ เนี่ย มะม่วงเบา แต่ก่อนนี้มีแต่ภาคใต้ เดี๋ยวนี้มีทุกภาค กำลังเป็นกระแสพี่น้อง กระแสดอกบักม่วง น่าสิเป็นดอกเต็มต้น สิได้ถ่ายนี่ นี่ก็ดกอยู่พี่น้อง พู้นล่ะ ดอก เอ้ย หน่วย หน่วยแบบกากซากเลย ลูกเพียบเลย มีแต่ฝั่งนี้ ฝั่งโน้นไม่มี เวลาถ่ายคอนเทนต์เด้อพี่น้อง คนก็แนมแนมเด้ โอ้ย อีนี่มันเป็นบ้าถ่ายอิหยัง กระแสดอกมะม่วงกำลังมาแรง ในเฟซบุ๊ก มองอะไรหนู ถ่ายมะม่วง มะม่วงเบาเป็นมะม่วงพันธุ์พื้นเมืองทางภาคใต้ เนี่ย ช่อนี้ ช่อนี้อย่างดก ลูกมันก็สิใหญ่ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันบ่ใหญ่ไปกว่านี้หรอก เนี่ย ช่อนี้แอบอยู่ใน ช่อนี้ นี่ละกำลังเริ่มเข้าแกนแล้ว มันเป็นเชื้อราด้วย นี่ มะม่วงเบา อย่างดก ช่อนี้นับได้ 55 ลูก นั่นน่ะ หน่วยแบบ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งพี่น้อง ถ้าติดเบิดทุกลูกนี่ โอ้ เป็นพวงระยะเลย ช่อนี้ใหญ่ๆ เฮ็ดน้ำปลาหวาน ทำมะม่วงแช่อิ่ม อยู่ภาคใต้นี่เขาก็สิมาปอกเปลือกแล้วก็แช่อิ่มไว้พี่น้อง แล้วก็ไปเฮ็ดน้ำ ชงกับน้ำแข็งกิน เฮ็ดขาย